สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็มาต่อกันในเรื่องของสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนวนิยายเงาฝันของผีเสื้อ โดยคุณเอื้ออัญชลี ซึ่งในวันนี้ก็เป็นเรื่องของกลางใบบัวนะคะต่อจากเมื่อวานคนผู้นั้นมาถึงค่ายของจางซื่อเฉิงพลประจำด่านที่หน้าค่ายไม่ยอมให้เข้าไปในค่ายพักแม้จะขอร้องให้ไปตามผู้ที่ต้องการพบออกมาก็ไม่กระทำบอกเพียงว่าไม่มีไม่อยู่กลับไปก่อนวันหลังค่อยมาใหม่แม้จะแจ้งว่ามาไกลฟังแล้วก็เพียงลอยหน้าลอยตานึกชังว่าจางซื่อเฉิงต้องเป็นผู้ปกครองที่ไม่เอาไหนแน่เพราะเห็นเงาของเจ้านายได้จากลูกน้องแม้แต่คนที่ยืนอยู่หน้าค่ายก็แสดงออกถึงความไม่ใส่ใจถึงเพียงนั้นเมื่อเห็นว่าพูดจากันไม่ได้เรื่องแน่คนผู้นั้นจึงไปซุ่มอยู่จนค่ำและลักลอบข้าม ลำธารเข้าไปในค่ายด้วยสภาพเปียกปอนค่อยๆสืบเสาะ หาจนทั่วก็ไม่เห็นร่องรอยของเขา จนไปพบเรือนเล็กๆที่ทำด้วย อย่างเรียบง่ายหลังหนึ่งคนผู้นั้นไม่อาจเหนี่ยวรั้งตัวเองถือวิสาสะเดินเข้าไปสำรวจภายใน เห็นหนังสือที่คุ้นตาก็ดีใจมาก เผลอเรียกสุดเสียงแต่ไม่ปรากฏผู้ใดออกมารับหน้าและไม่ทันระวังตัวก็มีปลายกระบี่มาสะกิดที่หัวไหล่เลือดไหลเจ็บปวดจนต้องร้องออกมา เสียงผู้ถือกระบี่ประหลาดใจ ผู้หญิงหลอกหรือเนี่ยเข้ามาทำไมในนี้กัน คนผู้นั้นเอามือกุมบาดแผล อดทนแข็งใจถาม ที่นี่มีคนชื่อหลอกกว้านจงพักอยู่หรือเปล่า เมื่อได้ยินดังนั้น และเห็นเลือดออกจนเปลอะมือขาวผ่อง จางหวานซานจึงเร่งเข้าไปประคองให้นั่งพัก ห้ามเลือดใส่ยาสมานแผล แล้วแจ้งว่าตัวเขาเป็นพี่ชายของหลอกกว้านจง เธอทักว่า พี่กว้านจงเป็นกำพร้าจะมีพี่ชายได้อย่างไร จางหวานซานหัวเราะ มีถึงสองคนด้วยซ้ำ แล้วเล่าเรื่องที่พวกเขาสาบานเป็นพี่น้องกันให้ฟังก่อนจะถามกลับว่าเธอเป็นใคร เธอยังไม่ยอมตอบตามตรงแล้วพี่กว้านจงอยู่ที่ไหน จางหวานซานชี้แจงตอนนี้ไม่อยู่หรอกเดินทางไปรับม้ากับพี่ใหญ่ได้หลายวันแล้ว หลังจากรู้ว่าจูยวนจางขยายดินแดนครอบครองได้อีกหลายหัวเมือง จางซื่อเฉิงก็เตรียมจัดกองกำลังจะไปตีเมืองฉางโจวอย่างเร่งร้อน และให้หวังอิงสงและหลอกว้านจงนำกำลังไปรับม้าที่ติดต่อขอซื้อไว้กับพ่อค้า หลายวันมานี้จึงมีเพียงหวานซานเฝ้าอยู่ที่เรือนพัก เขาบอกเธอว่าตามกฎแล้วห้ามผู้หญิงมาอยู่ในค่าย แต่ตัวเขาทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ ต้องรักษาให้หายเสียก่อน เธอนึกขอบคุณแผลนั้นขึ้นมา เพราะทำให้เธอสามารถรอเขาอยู่ที่นี่ได้โดยไม่คลาดเคลื่อนจากความหวัง และสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยตัวเองให้ใครรู้เด็ดขาด เป็นอันว่าเธอได้ค้างแรมอยู่ในเรือนพักนั้น จนเช้าวันหนึ่งได้ยินเสียงม้าร้อง จางหวานซานจึงรีบออกไปรับ เธอออกไปมอง เห็นชายคนหนึ่งจูงม้าสีแดงเพลิง กับม้าสีขาวสำลี และหลอกว้านจงจูงม้าสีกระดำกระดำ กำลังเดินกันมาด้วยสีหน้าท่าทางเบิกบาน จางหวานซานดีใจที่เห็นพี่น้องกลับมา และอดทักไม่ได้ ว่าทำไมไม่ขี่มันมา หลอกว้านจงร้องบอกชอบอกชอบใจ พี่ใหญ่ลองขึ้นไปนั่งบนหลังม้า แล้ววางท่าสง่าเหมือนแสดงงิ้ว แต่มันไม่ยอมเดิน ฮ่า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  และหวังอิงสงก็ทำทีเป็นยกเท้าขึ้นข้างหนึ่ง เตะก้นของเขา ก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะครื้นเครง ย่อมไม่พ้นสายตาที่ลอบมอง และถอนหายใจอย่างผิดหวัง เห็นเขามีความสุขและพึงพอใจในชีวิตขนาดนั้น เธอก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองจะต้องผิดหวังกลับไปแน่นอน เห็นพวกเขาช่วยกันตั้งชื่อให้ม้า เจ้าม้าสีแดงเพลิง เป็นของหวังอิงสง ตั้งชื่อว่า หวอไฟ ม้าของจางหวานซานสีขาวสำลี ตลอดตัวจึงตั้งชื่อให้ว่าหวินเมฆ ส่วนอีกตัวสีกระดำกระด่าง มีจุดเด่นอยู่ที่สีขาวสองจุดข้างดวงตา เหมือนน้ำตาไหล หลอกว้านจงยังมองเป็นเรื่องสนุก ตั้งชื่อให้มันว่า เล่ยน้ำตา เธอทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เร่งออกมาปรากฏตัว ม้าตัวนี้มีลักษณะเป็นอัปมงคล พี่อย่าขี่ม้ามันเลยนะ หลอกว้านจงหันไปมอง เขาจำได้ทันที ซีเอ๋อเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร เห็นหน้าเขาชัดๆ แล้วเธอก็ปล่อยโอออกมาอย่างไม่อายใคร หวังอิงสงทัก ที่แท้น้องเราก็มีหญิงคนรักแล้ว หลอกว้านจงรีบปฏิเสธ ไม่ใช่หรอกพี่ใหญ่ นางเป็นบุตรีของท่านอาจารย์ซือในอาน ชื่อว่าซือชี ยินว่าซือชีฉางหวนซางก็รู้สึกครื้นเครงหยอกเย้าเธอว่า พ่อเจ้า แกล้งเจ้าหรือเปล่าหญิงงามอันดับหนึ่งของใต้ล่ามีนามว่าซีซือแต่เจ้ากลับชื่อซือซีมันไม่ใช่เพราะว่ารูปโฉมตรงกันข้ามกันหรอกนะทุกคนหัวเราะแม้แต่ผู้ที่ถูกยั่วเช่นนั้นก็เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกคุ้นเคยสนิทสนม มิเพียงกระบี่จะว่องไววาจายังว่องไวกว่าเสียอีก หวังอิงสงว่าที่แท้เจ้าก็ได้รับบาดเจ็บเพราะน้องรองหรือคงใจร้อนวู่วามอีกตามเคย หลอกว้านจงประกองแขนของเธอขึ้นมา ถามว่าเจ็บมากไหม ซือซีกลับส่ายหน้าเพราะอย่างน้อยแผลนี้ก็ใช้เป็นข้ออ้างให้ได้รักษาตัวอยู่กับเขาจนหายดีก่อนแล้วค่อยลากลับ เธอตื่นตาตื่นใจกับชายสามคนยามอยู่ด้วยกัน เพราะบรรยากาศรายรอบช่างโปร่งใสเบิกบาน แต่นั่นมันจริงหรือเปล่านะ พวกเขาเป็นจริงหรือว่าคนอื่นไม่จริง เพราะนับแต่เธอ ก้าวเท้าออกจากบ้านความเป็นจริงที่พบเห็นมามันโหดร้ายเต็มไปด้วยการแข่งแย่งกันเหมือนฝูงสัตว์ล่าเนื้อกลุ่ม ขย่ำเหยื่อ อย่างนักกู้ชาติทั้งหลายที่ฉีกถึงแผ่นดินออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ที่ยืนหัวเราะร่ากันอยู่ด้วยราวกับว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรักและปรารถนาดีต่อกันนั้นคืออะไร บทละครเรียกความสุขให้คนดูกระมัง อย่างนั้นก็สมควรจะต้องปรบมือให้พร้อมกับน้ำตาปริ่ม ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามีอะไรอยู่ที่ไทโจวสำหรับเขาแล้วที่นี่มีบ้านซึ่งเคยหายสูญไปจากชีวิตของเขา พี่น้องร่วมสาบานสองคนก็คือบ้านที่เขาเลือกพำนัก ต่อให้อยู่ท่ามกลางสงครามแต่บ้านที่อยู่ในใจของเขาก็อบอุ่น ราวสักสัปดาห์ให้หลัง บริเวณไหล่ซ้ายของซีซือก็ปรากฏรอยคล้ำเป็นขีดยาวบนผิวอ่อน เธอไม่ได้รู้สึกว่ามันคือตำหนิ แต่เป็นจารึกความทรงจำที่จะติดตัวไปกับเธอ เพราะแผลนี้เธอจึงสามารถอยู่ร่วมกับพวกเขา ตอนนี้พวกเขาขี่ม้าคู่ใจคล่องแล้ว และมักจะขี่มันหายไปด้วยกันทั้งสามคน บางวันเธอรอแซวอยู่กับ บ้านจนตะวันใกล้จะลับฟ้า เห็นม้าเหยาะย่างมาในยามโพล้เพล้ มีดวงอาทิตย์ซึ่งกำลังจะลับเหลี่ยมเขาเป็นฉากหลัง บางขณะเธอนึกย้อน นึกน้อยอกน้อยใจแม้รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ อยากแทรกอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่จะอยู่ในสภาพไหนเล่าเป็นสายลมที่ไร้ตัวตนครั้นั้นหรือ วันนี้ซือซีทำครัวแต่หัววัน เมื่อพวกเขากลับมาจึงเห็นอาหารแปลกตาหลายอย่างวางอยู่เต็มโต๊ะ และเมื่อกินดื่มกันอย่างสำราญจนอิ่มหนำ ซือซีก็ตีหน้าเศร้าบอกกับพวกเขาว่า แผลหายดีแล้ว คงต้องลากลับบ้านเสียที เดี๋ยวท่านพ่อจะเป็นห่วง แต่เธอไม่ได้เห็นสีหน้าอาลัยอาวรณ์อย่างที่คาดหมายสักนิด หลอกว้านจงกลับพูดขึ้นว่า เจ้าคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว ซือซีผิดหวังอยู่เพียงครู่เดียวก็ยิ้มออกมาอย่างคนเจ้าเล่ห์ ข้าไม่ไปแล้วจะอยู่กับพวกพี่นี่แหละ เว้นเสียแต่ว่าพี่กว้านจงจะรับปากว่าจะกลับไปแต่งงานกับข้า ถ้าไม่อย่างนั้นต่อให้พี่หวานซานเอากระบี่มาฟันอีกแผล ก็จะไม่กลับเด็ดขาด จางเหวินซานหัวเราะอย่างเห็นขันในท่าทีอันทึ่มทื่อของน้องสาม หวังอิงสงตีสีหน้าเคร่งขรึมไกล่เกลี่ย เมื่อซีเอ๋อยอมรับเจ้าอย่างกล้าหาญ เจ้าก็ยอมรับปากนางเสียเถิด หลอกว้านจงพลันลุกขึ้นเดินออกไปนอกเรือนพัก เวลานั้นค่ำแล้ว แต่ประกายดาวก็เต็มท้องฟ้า ซือซีเดินตามออกมายืนอยู่เคียงข้างเขาในไม่ช้า ข้าไม่ได้กำหนดหรอกนะว่าจะต้องเป็นเมื่อใด นานเท่าไหร่ข้าก็จะคอย ขอเพียงให้พี่รับปากว่าจะกลับไปซูโจวเพื่อแต่งงานกับข้า ยินเสียงถอนหายใจของเขา ทำไมข้าถึงได้มีวาสนานักหนอ มิเพียงได้พี่ชายที่ดีสองคน ยังได้น้ำใจประเสริฐจากสตรีเช่นเช่าอีก คราวนี้ซือซีเป็นฝ่ายเงียบบ้าง เธอเสี่ยงมากเกินไปแล้ว ทั้งผลลัพธ์บั้นปลายก็ไม่อาจหยั่งคะเน เธอเพียงต้องการให้เขาติดค้าง และจดจำในคำของเธอไปโดยตลอด แม้ว่าจะไม่สามารถอยู่เคียงข้างกัน ตกลงซีเอ๋อข้ารับปากเจ้า ไม่ว่าข้าจะกู้ชาติสำเร็จหรือไม่ก็ตาม หากข้ามีชีวิต ข้าจะกลับไปซูโจวเพื่อแต่งงานกับเจ้า เธอปลั้นใจมากกว่าที่ได้ยินแบบนั้น เพราะอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เหมือนหยดน้ำกลิ้งกลางใบบัว แต่ผู้หญิงก็ไม่ปรารถนาอื่นใด นอกจากได้ควงคู่กับชายที่ตนรัก เมื่อเธอนึกขึ้นได้ว่าม้าตัวที่เขาขี่นั้นมีลักษณะเป็นอัปมงคล แล้วเขายังตั้งชื่อให้มันว่าเล่ยอีก ช่างไม่สมควรเลย ถ้ามันเป็นม้าอับมงคลจริง ก็ยิ่งไม่สมควรไปให้คนอื่น ข้าขี่เองดีกว่า เมื่อรู้ว่าเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้แน่ เธอจึงขอร้องให้เขาเปลี่ยนชื่อม้าแทนชื่อ ซิงดวงดาวดีไหม ถ้าทำให้เจ้าสบายใจขึ้น ข้าก็จะเรียกมันว่าอาซิง เวลาต่อมา นานนับจากวันนั้น ม้าที่ชื่ออาซิงพาหลอกว้านจงข้ามแม่น้ำหนีรอดจากกองกำลังของจูหยวนจางมาได้อย่างหวุดหวิด ทว่าแม้จะรอดชีวิตมาได้แล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถข้ามพ้นความโศกเศร้า หรือสายน้ำตาที่กว้างใหญ่ไพศาลในความรู้สึก เมื่อซือซีรู้ว่าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้น เธอถึงกับเอามือกุมแผลที่หัวไหล่ ราวกับว่ามีเลือดไหลและเจ็บปวดขึ้นมา เพราะความรักที่เธอมีต่อชายคนรักนั่นเองทำให้เธอเจ็บปวดไปพร้อมกับเขา แม้จะรู้ว่าไม่อาจแบ่งเบาความเจ็บปวดที่เขารู้สึก นั่นก็เป็นความรู้สึกของซูชี ซึ่งเธอหลงรักหลานหลอกว้านจง ซึ่งเมื่อเห็นหลอกว้านจงเจ็บปวด เธอก็เจ็บปวดตามกับคนรัก ซึ่งรับปากว่าจะแต่งงานกันเมื่อกู้ชาติเสร็จ นั่นก็เป็นนิยายกลางใบบัว ซึ่งเป็นนิยายฉบับพิเศษ กำเนิดปฏิภาณตำนานนวนิยายของสามก๊กโดยคุณเอื้ออัญชลีสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ตอนต่อไปสำหรับวันข้างหน้าก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามกันต่อนะคะเป็นนวนิยายสามก๊กฉบับพิเศษ ซึ่งมีหลายตอนก็จะนำมาเป็นตอนๆให้ได้รับชมรับฟังสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you.